เข้าควบคุมสถานการณ์อย่างเร่งด่วนค่ะ เมื่อตรวจค้นภายในบ้านนะคะ พบอาวุธปืนพร้อมกระสุน และเสกโลโซมีพฤติกรรมคล้ายกับคนมึนเมา จึงได้นำตัวไปตรวจปัสสาวะนะคะ ผลออกมาเป็นสีม่วง ยืนยันการใช้สารเสพติดประเภทที่หนึ่ง โดยเสกให้การว่าตนมีอาการไบโพล่าและไม่เคยตั้งใจทำร้ายใคร ส่วนข้อกล่าวหาและคำพิพากษานะคะ เสกโลโซนะถูกฟ้องใน สาม ข้อหาหลักได้แก่ หนึ่ง ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ โดยมีการข่มขู่ด้วยอาวุธปืนนะคะ สอง ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ สาม เสพยาเสพติดประเภทที่หนึ่งค่ะ โดยในศาลชั้นต้นนะคะ พิพากษาให้จำคุก หนึ่งปี สิบแปด เดือน และเมื่อรวมโทษจากคดีทำร้ายร่างกายแฟนเก่าอีกคดีหนึ่งที่ศาลมีคำพิพากษาไปก่อนหน้านี้อีก หนึ่งปี สาม เดือน ทำให้รวมจำคุกทั้งสิ้น สองปี ยี่สิบเอ็ด เดือนค่ะ ศาลอุทธรณ์พิจารณาและตัดสินแก้เป็น สองปี สิบแปด เดือน